สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปนำเสนอข้อมูลที่ดิน 9 ไร่ 1 งาน 27 ตารางวา ติดแม่น้ำโขงจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่บ้านแจมป๋อง ตำบลหล่ายงาว อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายนะครับ การเดินทางห่างจากตัวอำเภอเชียงของ 22 กิโลเมตรครับ ห่างจากสนามบินเชียงราย 108 กิโลเมตรครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่เกือบติดกับตลาดผ่อนปรนภาษีไทย-ลาวเลยนะครับ
จุดผ่อนปรนนะครับ จุดผ่อนปรนบ้านแจมป๋องก็คือ ผ่อนปรนภาษีเนาะ จุดผ่อนปรนภาษี
ชื่อตลาดก็เป็นชื่อเดียวกับหมู่บ้านเลยนะครับ ชื่อตลาดก็คือตลาดผ่อนปรน
นี่ที่ทำการกำนันนะ
บ้านแจมป๋องนะครับ เราสามารถจะเดินทางจากตลาดไปถึงที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ ระยะทางเพียง 27 เมตรเท่านั้นครับ
มีร้านค้ากันเต็มเลยนะครับ นี่วัดแจมป๋องอันนี้ก็ไปโผล่ที่ดินเราได้
ลักษณะที่ดินนะครับเป็นเนินสูงติดแม่น้ำโขงครับ เรียกได้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นประเทศลาวเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับตัวเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดทั้งหมดนะครับ สามารถซื้อขายโอนกันได้ปกติครับ ตัวโฉนดมีทั้งหมด 3 ใบนะครับ เนื้อที่รวม 9 ไร่ 1 งาน 27 ตารางวาครับผม ระวางที่ดิน ที่เห็นอยู่นี้เป็นระวางจากเว็บไซต์ของกรมที่ดินเลยนะครับ ผมนำมาทำไฮไลท์สีเองนะครับ เพื่อช่วยในการอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ที่ผมทำไฮไลท์เป็นสีเขียวนั่นคือเป็นตัวโฉนดนะครับ เป็นตัวที่ดิน 9 ไร่ 1 งาน 27 ตารางวานะครับ ส่วนตัวสีฟ้านั้นจะเป็นส่วนของลำห้วยนะครับ ลำห้วยนอตนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามีเนื้อที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ลำห้วยนอตนั้น น้ำแทบไม่มีเหลือนะครับ จะค่อนข้างแห้งนะครับ แต่ก็จะมีน้ำขึ้นมาบ้างเป็นบางปีนะครับ ทำให้เราจะมีที่งอกนะครับ ออกมาจาก ส่วนของโฉนดนะครับ ค่อนข้างเยอะ เพราะว่า เอกสารสิทธิ์เราจะใช้ เขตนะครับ ชนกับลำห้วยนอตเนาะ ซึ่งถ้าตรงไหนที่น้ำมันท่วมไม่ถึงเนี่ย เราก็สามารถจะเอามาทำประโยชน์ได้ แต่ว่าจะสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรในโซนที่เป็นเขตของห้วยไม่ได้นะครับ สำหรับส่วนที่ติดแม่น้ำโขงนะครับ จะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของที่ดินแปลงนี้นะครับ ระยะความยาวของส่วนที่ติดแม่น้ำโขงนี้ก็ยาวประมาณ 88 เมตรนะครับ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือจะเป็นส่วนที่ติดกับทางสาธารณประโยชน์นะครับ รถยนต์สามารถเข้าถึงได้นะครับ อยู่ห่างจากทางหลวงหมายเลข 1155 ประมาณไม่เกิน 400 เมตรครับ
สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณที่รับฟังรับชม present วิดีโอชุดนี้จนจบนะครับ
สนใจสามารถติดต่อผ่านทางเพจ Facebook ลานาเอสเซท หรือโทร 064-639-8186 098-983-6636 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานลานาเอสเซทด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ